สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็จะเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือมี สิบสอง ลัคนาราศีนะครับก็จะทายออกมาเป็น สิบสอง คลิปนะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายนี้นะครับจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีดวงโดยภาพรวมของเดือนธันวาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาทายดวงของคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนะครับเดือนนี้นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังดูไปได้นะครับแต่มันอาจจะรู้สึกวุ่นๆกับเรื่องของคนอื่นเนี่ยเยอะสักนิดนึงนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีศัตรูคู่อริเนี่ยเข้ามากวนใจได้อยู่บ้างนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับคือช่วงของวันที่แปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจะเป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีการย้ายที่อยู่นะครับบางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับกิจวัตรประจำวันนะครับเช่นเปลี่ยนเวลาตื่นเวลานอนนะครับหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางนะครับคือมันจะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนนะครับต้องเอ่อปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเจ็บป่วยได้ง่ายในช่วงเวลาดังกล่าวอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามถึงมันอาจจะฟังดูแล้วไม่ค่อยสบายใจนะครับแต่ว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ยังมีโชคช่วยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถึงกับเรียกว่าดวงแย่นะครับคือถึงไม่เรื่องที่เข้ามาทำให้หงุดหงิดไม่สบายใจอยู่ได้บ้างนะครับแต่ทุกๆอย่างเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเรื่องของการงานนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมันอาจจะเป็นงานที่ทำให้ดูวุ่นๆสักนิดหนึ่งนะครับเป็นงานที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับทำให้คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะต้องปรับตัวเยอะนะครับใช้ไหวพริบเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ลักษณะของงานเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่ทำเป็นเบื้องหลังนะครับเป็นฝ่ายสนับสนุนไม่ออกหน้าออกตาเยอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปทำได้ด้วยเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับคนต่างชาตินำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้ก็จะส่งผลดีนะครับเรื่องการงานของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ดูล้ำสมัยนะครับคนในประเทศเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักนะครับพวกงานนวัตกรรมใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับก็ ถ้าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้เข้าไปทำเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อเรื่องของการงานเนี่ยมากเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเรื่องของการเงินคนลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องให้เสียเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเช่นอาจจะเป็นการเสียเงินเพื่อรักษาความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าเป็นการเสียเงินด้วยสาเหตุอื่นๆนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับมีแนวโน้มว่าจะเสียเงินไปกับเรื่องของครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างในครอบครัวนะครับที่จะต้องทำให้เสียเงินออกไปนะครับหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินภายในบ้านภายในครอบครัวก็ได้นะครับเกิดการชำรุดเสียหายอะไรพวกนี้เราต้องแบบเสียเงินซื้อของใหม่นะครับหรือว่าเสียเงินเพื่อที่จะไปซ่อมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะมีการลงทุนที่เยอะนะครับในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะครับคือเสียเงินไปกับการลงทุนเพียงแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมาในเดือนนี้แค่นั้นเองนะครับมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเงินยังไม่เข้ามีแต่เสียออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับเดือนนี้โดยภาพรวมเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีนักนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งนะครับปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างคนลัคนาราศีพฤษภกับคนในครอบครัวได้นะครับหรือในบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแบบคนรักคู่ครองนะครับของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไปมีเรื่องขัดแย้งกับคนในครอบครัวของเราได้นะครับส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะครับคนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องบุตรหรือบริวารภายในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับอันเนี้ยต้องระวังไว้ให้ดีนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยเกิดความชำรุดเสียหายจะต้องซ่อมหรือว่าเปลี่ยนใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีพฤษภบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับมรดกตกทอดจากคนในครอบครัวด้วยในช่วงเดือนนี้นะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีพฤษภนะครับเดือนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคือมันจะเป็นเดือนที่คนรักคู่ครองเนี่ยเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับตัวของคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะสักนิดนึงนะครับแบบมากำกับชีวิตของคนลัคนาราศีพฤษภเยอะนะครับอาจจะทำให้คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับหรือว่ารู้สึกกดดันนะครับพื้นที่ส่วนตัวไม่พอนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็จะดูไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นักนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเรื่องตรงนี้เนี่ยมากจนเกินไปนะครับเท่าที่ดูนะครับเดือนนี้เรื่องของความรักเนี่ย เอ่อน่าจะดีที่สุดเนี่ยคือในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเช่นคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวคนลัคนาราศีพฤษภได้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภคนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสเจอคนมากมายหลายหน้าตาเข้ามานะครับโดยช่วงเวลาที่จะเจอคนที่แบบเข้ามาแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนที่เข้ามาในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนนะครับอาจจะเป็นคนที่คนที่บ้านเรานะครับหรือว่าคนในครอบครัวเราเนี่ย ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงประจำรายเดือนของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอภัยก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ